Oh yeah.
สวัสดีค่ะ ทุกคนกำลังประสบปัญหาเรื่องการหาที่เรียนให้ลูกน้อยของคุณกันอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้เราเลยจะมาแนะนำตัวเลือกให้ทุกคนกันค่ะ นั่นก็คือ โรงเรียนมัธยมสงเคราะห์ โรงเรียนมัธยมสงเคราะห์มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเลยค่ะ และพื้นที่ของโรงเรียนนั้นก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ เนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะเราเลยจะมาแนะนำสถานที่และจุดเด่นของโรงเรียนให้ทุกคนฟังกันค่ะ สนามหญ้า สนามหญ้าของโรงเรียนมัธยมสงเคราะห์นั้นจุดเด่นที่มีก็คือความกว้างนั่นเองค่ะ โดยในตอนเที่ยงก็จะมีนักเรียนนะคะ มานั่งเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆกัน และในตอนเย็นก็จะมีนักเรียนหรือนักกีฬามาซ้อมฟุตบอลสำหรับการแข่งกันอีกด้วยค่ะ และด้านข้างสนามนะคะ ก็มีสแตนสำหรับกีฬาสีนั่นเองค่ะ และโรงเรียนของเรายังมีธนาคารออมสินไว้สำหรับฝากเงินของนักเรียนทั้งโรงเรียนอีกด้วยนะคะ และลานอเนกประสงค์สำหรับการเคารพธงชาติในตอนเช้าและการทำกิจกรรมต่างๆอีกด้วยค่ะ และโรงเรียนมัธยมสงเคราะห์ยังมีสระว่ายน้ำไว้สำหรับนักเรียนประถมหรือนักเรียนที่สนใจในการว่ายน้ำกันอีกด้วยนะคะ และไม่ต้องห่วงเรื่องการบาดเจ็บของนักเรียนนะคะ หากนักเรียนคนใดได้รับบาดเจ็บกระทันหันหรือป่วย ทางโรงเรียนของเราก็ยังมีห้องพยาบาลคอยให้บริการอยู่ตลอดเลยค่ะ และด้านหน้าห้องพยาบาลเรายังมีแปลงผักไฮโดรโปนิกที่นักเรียนช่วยกันปลูกในวิชาการงานกันอีกด้วยนะคะ และโรงเรียนของเรายังมีสหกรณ์ถึงสองสหกรณ์ด้วยกันค่ะอือหือ โดยสหกรณ์แรกนะคะ จะเป็นสหกรณ์ร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ ที่จะขายทั้งเครื่องเขียน น้ำ ขนม แล้วก็เครื่องแบบอีกด้วยนะคะ
If you dance, I'll dance. And if you don't, I'll.
และสหกรณ์ที่สองนะคะจะมีความพิเศษอยู่นั่นก็คือ เป็นสหกรณ์ขนมอบนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันพิเศษตรงไหนกันนะ <laughs> เดี๋ยวสิคะใจเย็นๆกันก่อนนะคะ มาฟังกันให้จบก่อน ความพิเศษของสหกรณ์ขนมอบนั่นก็คือ ในวิชาการงานนั้นเราสามารถให้นักเรียนเข้าไปฝึกทักษะการทำขนมได้นั่นเองค่ะ และยังเอามาขายนักเรียนคนอื่นอีกด้วยรับรองว่ารสชาติเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลย โอ๊ะเกือบลืมไปเลยค่ะ และในตอนเช้านะคะ โรงเรียนของเราก็จะมีสภาคอยทำหน้าที่เฝ้ารับนักเรียนอีกด้วยนะคะ
If you dance, I'll dance. And if you don't, I'll dance anyway. Give peace a chance. Let the fear you have fall away.
อะแฮม แล้วหลังจากที่คุณฟังกันอย่างนี้แล้วเนี่ย สนใจมาเรียนที่นี่กันไหมคะ ที่ไทยนิยมสงเคราะห์โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ของเรายินดีต้อนรับนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่สละเวลารับชมกันจนจบนะคะ และบางคำพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ